ขนมสปริงเกิลพวกนี้สิ ว้าว ว้าวได้เป็นถังใหญ่เลยอลังการสุดๆเลยอะ <laughs> แต่ทรีซี่ดูเหมือนจะได้กระป๋องไซส์จิ๋ว <laughs> เฮ้ยเบื่อจริงๆมือข้างเดียวโอ้แล้วฉันล่ะสองมือ yes แล้วของฉัน <laughs> ไม่มีโถ อ้าไม่เป็นไรหรอกนะอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้นะดูขนมดิ เยอะจังอ่ะ ฉันจะกินให้จุใจไปเลยงมงมงม อืม โอเคว้าวพร้อมยัง โชคดีนะจ๊ะ โอ้โห ว้าวนี่นี่นี่แผ่นเดียวหรอกเหรอบ้าบ้าไปแล้วดูดิแดนนี่ดูเหมือนว่าวาวจะรับมือกับ ชาเลนจ์ได้ดีทีเดียว ปักปักปักเอาละแม่ไก่จ๋าเราจะปล่อยเธอไปแล้วนะถึงตาเธอแล้วจ้าเทรซี่ อืมถึงจะเล็กแต่ก็อร่อย ดูสิเทรซี่เทขนมออกมาและว้าวดูขนมไม่รู้จบพวกนี้สิ ฮะออกมาแล้วดูเหมือนว่าเทรซี่จะเป็นผู้โชคดีที่สุดใน ชาเลนจ์นี้เลย อย่าว่ากันเลยนะยังไงก็หัดเอามาแบ่งผู้บรรยายบ้างนะไหนไหนขอฉันลองบ้างอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะนี่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีกระป๋องวิเศษนะจ๊ะและวาวอย่าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้เลย <gasps> วาวารี่ทุกคนช่วยด้วย ฮะเรากำลังมาช่วยแล้ววาวฉันขอเก็บภาพ moment นี้ไว้ก่อน <laughs> โอ้เพื่อนดูขนมพวกนี้ดิวันนี้ต้องเป็นวันของฉันแน่นอนพวกเธอได้อะไรกันนะฮะฉันได้สองมือเอ่อฉันได้มือหนึ่งเดี๋ยวนะ <gasps> หมายความว่านายก็ต้องกินขนมแบบไม่ใช้มือหน่อยสิโถ่ยเรามากินกันดีกว่านะอืมหวานอร่อย สวรรค์ ต่อไปเลยเจ้าวาวนั่นเธอต้องใช้มือเดียวนี่นา ก็ได้ก็ได้ อืมก็ดูไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ อืมอร่อยเลิศค่ะ เอาแดนนี่ตาไหนละ นั่นนั่นมันมันไม่ใช่แล้ว ลองอีกทีสิแดนนี่ <laughs> ฉันว่านายคงไม่ได้กินหรอกมั้งชาติเนี้ย <laughs> ฉันก็ว่า <laughs> เอางี้ไหมแดนพวกเราแกะให้อ่ะอ่ะอ้อมเออขอบคุณนะกินให้ได้สิจ๊ะอ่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 ะโหพวกเธอแกล้งฉันนี่นะ หาของประหลาดนั้นมาจากไหนอะ เฉยไม่น่าเชื่อว่านายจะใช้เท้ากินขนมได้แดนนี่นายนี่มีความสามารถจริงๆอะ โอ้โหแดนนี่เจ๋งสุดๆไปเลยใช่จะพูดอีกก็ถูกอีกอะนะ <laughs> เฮ้ยสาวๆข้างใน มีโดนัทแสนอร่อยอุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะหอ น่ากินแบบนี้ต้องลองมามะ <gasps> ละมุนลิ้นฟินสุดๆฉันบ้างสิอะไรอ่ะให้กินปุ่มกดเหรอ เออนกสุดๆโดนโดนัทแฟนซีอ่ะ อีกดก็ได้เอาเลยเทรซี่ มีปุ่มวิเศษให้เลือกเพียบเลยอ่ะ ไม่ต้องตกใจนะทรีซี่ไปห้อง challenge กันเลย เอาล่ะได้เวลาปาร์ตี้เรามากดปุ่มไหนดีนะ ปุ่มนี้แหละน่าสนใจดียา อะไรเนี่ยมาเป็นกองทัพพาสต้าเลย ไม่ เอ่อถึงถึงตาฉันแล้ว อืมปุ่มฟ้าฮะ เปลือกกล้วย <laughs> สมน้ำหน้า อืมปุ่มชมพูล่ะได้เลย เค้ก เอ่อถือว่าดีกว่าเดิมมั้งถึงเล็กก็ยังสวยอยู่นะเธอเฮ้ยเจ้าเอานะ ชอบปุ่มกดยินดีต้อนรับค่ะเชิญกดได้เลยค่ะเออได้คัพเค้กนี่เลยค่ะ Enjoy นะ อืม เอาไงคะสวัสดีมีเงินหนึ่งดอลลาร์กินอะไรได้บ้างอ่ะ อืมมาดูกัน เฟรนช์ฟรายส์โอ้ฟังดูเข้าท่าดูท่าจะเปรี้ยวปากอยากกินของเค็ม เฟรนช์ฟรายร้อนๆมาแล้วค่ะทานได้อร่อยนะคะ ไงจ๊ะเทรซี่ว้าว ใส่เปย์ก็ได้หมดเลยนะคะคุณลูกค้าไม่แฟร์เลยนี่นา ฉันจะต้องได้อันที่เลิศที่สุดช็อกโกแลตบาร์ยักษ์เท่านั้นน่ะเหลือเชื่อสุดๆเลยแค่เห็นก็อร่อยแล้ว ต้องอร่อยแง่ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ อืมคาราเมลกรุบกรุบ กลับมาแล้วจ้าฮะแอบลอบเปลี่ยนปุ่มเรือสำหรับเรือยอชต์ราคาแพง อ๋อ ของมันต้องมี กอด เอ่อฉันเตือนแล้วนะเราดูเอาก็แล้วกัน เออโอ้ขอบคุณค่ะมาแล้วขอบคุณติ๊บนะคะ น้ำตาจะไหลเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบายน่ะ เหอเสียเกือบแสนโดนแกงซะเปื่อยเลยเหลือแค่เรากับเจ้าเรือน้อย ช็อกโกแลตบาร์สูตรพิเศษ ฉันได้แค่อันจิ๋วเดียวเองอะ ก็ไม่แย่นะ แต่นั่นช็อกโกแลตบาร์ยักษ์ชะมัดโชคดีจริงๆเลยนะเคทช่างมันเถอะอย่างน้อยก็ดีกว่าอดอะนะ จัดไปที่ละเซ คาราเมลเยิ้ม ที่ฉันบ้างละคราวนี้แกะยากชะมัดเลย ทำไงดีอะไม่มีปัญหา เลื่อยไฟฟ้าแบบพกพา จะลุยเลยนะระวัง เรื่องแค่นี้หมูหมู สำเร็จเต็มเลย ช็อกโกแลตแบบจิ๋วกินไม่อั้นเลยนะจ๊ะ อ้าวถึงเวลาเล่นสนุกแล้ว <laughs> ขอยืมหน่อยนะ เอามาต่อกันแบบนี้ดีสุดพวกเธอทำอะไรกันน่ะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็รู้ อ๋อฮะ แล้วก็ยกขึ้นเลยไม่นะไม่ ขังใหญ่แค่ใส่กรงไว้เลยนะ ใครก็ได้ช่วยฉันเถอะทำดีมากเพื่อนสาวขอหม่ำที่เหลือก็แล้วกันนะ So yummy กรุบกรับ อืมอร่อยเสียใจด้วยนะจ๊ะแคท ไก่ทอด แครี่จะไซส์ใหญ่อีกแล้วเหรอโชคดีสุดๆไปเลยอะอยากได้แบบนี้บ้างอะแต่ของฉันก็ไม่แย่นะแต่ของเธอนะแย่มากเลยเคท <laughs> ฉันว่าฉันต้องไปทำบุญบ้างแล้วล่ะ <laughs> ตลกเป็นบ้าเลยขอหม่ำบ้างเลยนะอร่อยยังหัว กรุบกรอบอร่อยแซ่บจี๊ด ของฉันหมดโบเบแล้ว ยังไม่ทันจะอิ่มเลยอะ หายห่วงต้องนี้ปากกาวิเศษสาธุเริ่มจากวาดเส้น เรียบร้อยโอ้โหเหลือเชื่อออกมาเหมือนจริงอย่างกับปริ้นออกมาเลยอะดูนี่นะ ไก่เอ๋ยออกมา หอเป็นไปได้ไงอะไม่จริงนะ อืม จัดไปเลยเพื่อนฉันใจดีแต่แป๊บนะ ไก่ทอดสูตรพิเศษโดยเฉพาะ พร้อมยัง เทใส่จานเลยจ้าว้าวจัดเส้นใหญ่เลย จะฟาดให้เรียบ <laughs> เย้ยเคสนายทำอะไรลงไปเนี่ยอดกินเลยยังไม่ทันจะได้กินสักอันเลยกินเข้าไปมีหวังได้นอนโรงพยาบาลแน่ เปิดฐานเลยพร้อมกันเลยนะคัพเค้กสำหรับเหล่าฮีโร่ กลิ่นหอมน่ากินชะมัดเลยเฮ้ยกลิ่นวานิลาชวนหิวจริงๆอ่ะ นุ่มละมุนสุดๆเลย อ๋ออ้อม อืมหยุดกินไม่ได้เลยอร่อยมากอ้าวหมดซะแล้วเหรอเออฉันขอหนึ่งได้มะ ไม่ ฮะ ก็ได้ รู้แล้วตาเลเซอร์เปิดใช้งานโอ้ฉลาดจริงๆเลยแมวตัวไหนก็ต้านทานพลังเลเซอร์บอได้เลยเมียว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  และตอนนี้ก็หมดปัญหาไปแล้วมาสนใจคัพเค้กแสนอร่อยกันดีกว่า <laughs> นายทำแบบนี้ไม่ได้นะซุปเปอร์แมนเธออยู่ในโหมดแช่แข็งสักพักละกันนะ <laughs> เอออะไรเนี่ย วันเดอร์วูแมนคิดว่าแค่นี้จะแช่แข็งฉันได้เหรอเฮ้ย เฮ้แคทวูแมนกลับมาแล้วเหรอมาช่วยกันกำจัดนายนี่กันดีกว่า เอาเลยวันเดอร์ <gasps> ไม่ จบลงที่หน้าของสาวๆซะแล้วสิเอ่อลงมาได้แล้วเพื่อน ฮีฝากไว้ก่อน แอนแมนทอซุปเปอร์วูแมนมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยอะ จุ่มเลยจ้าเพื่อนๆเอ่อแอนแมนไปไหนแล้วฮะ ทำไมช็อกโกแลตของฉันมาถึงได้ขยับได้อะเอ่อเพราะว่าอ้อแอนแมนนี่เองอะถึงตัวจะเล็กแต่พลังก็ไม่น้อยนะจ๊ะ <laughs> อร่อย นี่นายดูอะไรอยู่ทอ ถังนูเทลล่าของรีน่าขึ้นให้ได้คิดเหมือนกันใช่ไหมอ๋อฮะ โอ้วางถังช็อกโกแลตซ้อนกันเหรอนี่แบกไหวได้ยังไงเนี่ย ไหนลองอีกอันสิสามถังเหรอ แม่ยกมันได้แบบไม่มีปัญหาเลยได้ไงอะโอเคงั้นถึงเวลาของหนักๆซะบ้างนะเอาค้อนของฉันไปเลย โห อะอะไรเนี่ย พวกเธอรู้ไหมแอนแมนน่ะลดขนาดตัวเองได้แล้วก็ยังเพิ่มขนาดตัวเองได้ด้วยยอมแพ้ก็ได้ เย้ย ว้าวและแล้วก็หมดเวลากันแล้วล่ะ อี พี นี้เป็นไงกันบ้างอย่าลืมกด sub แล้วกดกริ่งเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆเอาล่ะไว้เจอกันคราวหน้า bye